สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่ร้านเหมยหมึกเป็นนี่แบบโอ้โห เหมยหมึกเป็นเนี่ยเป็นร้านที่ทุกแบบคนคอมเมนต์เยอะมากในคลิปของเราเวลาเป็นคลิปกินข้าวบอกว่าต้องมาหมึกเหมยหมึกเป็นเหมยหมึกเป็นคือตั้งแต่มีคนคอมเมนต์คนแรกก็ search หาข้อมูลแล้วมาไปแล้วมานานแล้วตอนนั้นมากับน้องพิมพ์ด้วย คือมาแล้วแต่ว่ากลับไปเลย เพราะว่าแน่นมากคือตอนนั้นไม่ได้หาข้อมูลว่าเขาแบบว่าแน่นจริงๆ แบบลานจอดรถตรงเนี้ยที่เห็นวันนี้โล่งมากใช่ไหมวันนั้นคือแน่นแล้วก็ไอ้ตรงที่นั่งตรงเนี้ยคือคนนั่งรอคิวแบบเยอะมากอ่ะแบบไม่ได้จริงๆอ่ะก็เลยกลับก่อน
คือเด็กจิ๋วเขาอยากกินนี่ด้วยไอ้หนวดหมึกที่มันดิ้นๆแบบเกาหลีอะไรเงี้ย่
ไอ้ปลาหมึกดึบๆ ใช่ใช แต่ว่าวันเนี้ยมาแล้วเพราะว่าเรามาวันธรรมดาประมาณเป็นวันพุธกลางสัปดาห์
เวลากี่โมงฮะ
แล้วเขาเปิดเที่ยงเรามาตั้งแต่ 11:10 น.
ฮะ
แล้ว
กลัวไม่ได้กินอ่ะ
คือ ไม่คือเขาบอกว่าให้มาตั้งแต่น้องเขาบอกให้มา 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งคือไม่แน่ไงถ้าเกิดวันนั้นมาเป็นวันที่คนเยอะอ่ะเธอจะแบบต้องรอคิวไงนี่คือเข้ามาแล้วก็เขาจะเปิดห้องแอร์ให้นั่งคือตั้งแต่ 11 โมงแต่ร้านเปิดเที่ยงคือเราไปนั่งเย็นๆก่อนจองที่แต่ตอนนี้มีประมาณหลายโต๊ะแล้วเหมือนกันนะที่เขาไปนั่ง
เราไม่มาคนแรกนะมีคนอื่นมาก่อน
มีคนมาก่อนเราอีกอ่ะเนี่ยเห็นไหม
โหอะไรมันจะฮิตขนาดนั้น
เหมยหมึกเป็นแซบไตสั่นคือนอกจากที่มีคนเม้นต์มาแล้วอ่ะเพื่อนเราก็ทักมาเพื่อนคนที่ชอบมากินข้าวกับเราบอกว่าไปกินเหมยหมึกเป็นบอกเฮ้ยทำไมรู้จักมันบอกว่าอุ้ยขึ้นฟีดตลอดบอกว่าดูตลอดแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงทักมาในไลน์กลุ่มแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยสรุปว่านี่ก็เลยนัดเพื่อนมากินอีก2
ไม่รู้จัก
คนอะไรเงี้ย
คือร้านนี้เป็นร้านที่น้องเม้นมาโนหนึ่งเลยเม้นกันฉ่ำมาก
โนหนึ่งเมนูหนึ่งเป็นซีฟู้ดดูดิเขาบอกว่าอะไรเด็ดของเขานะผัดผักกระเฉดผัดผักบุ้งอะไรเงี้ยนี่กุ้งเหรอ
อาหาร นี่กุ้งเขา
กุ้งแล้วก็มี
ปลาเป็นเห็นไหม
ตรงโน้นปลาแล้วมี
ปลาอันนี้ปลากระพงมั้ง
หรอ
ใช่
เนี่ยแล้วก็มีข้างในอีกนะ
มีเรืออยู่ตรงนู้นแล้วข้างหลังเป็นครัว
ใช
ป่ะเข้าไปนั่งรอ
่ แล้วก็เขามีทุเรียนด้วยนะ เราไม่รู้กูขายยังไงอ่ะเดี๋ยวแอบเดินดูก่อนได้ไหมเมื่อกี้เพื่อนเราเล็งอยู่ว่าทุเรียนอ๋อเล็กๆนี่อ๋อโอเค
ใช่ค่ะเนื้อตามที่ติ๊กไว้เลยค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ชั่งใช่ไหม
ก็ช่างแล้วแหละแล้วก็เป็น 950 840 800อ๋อโอเคเป็นทุเรียนพรีเมียมนะคะเราก็ไป
กล่องละ800 900 พรีเมียมอยู่
พรีเมียมจริงนะคะพรีเมียมจริงเราไป อะไรนะอายราดีกว่า เนี่ยจะเป็นห้องแอร์แล้วก็ถ้ามาแล้วสามารถเข้ามานั่งได้เลย 11 โมงแต่อาหารจะเสิร์ฟเที่ยงนะคะ
นี่เรามีเพื่อนมาด้วย
อ๋อมีเมนูมาแล้วมาดูเมนูดีกว่านะคะก็คือเหมยหมึกเป็นนี่เขาบอกว่าเปิดทุกวันเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะไปดูใน Facebook เขาก็บอกเปลี่ยนเปิดเที่ยงถึง 4 ทุ่มแล้วเพราะว่าพนักงานเหนื่อยมากไม่ได้พักได้ผ่อนแล้วก็เขาจะหยุดวันไหนปะอ๋อไม่หยุดคือเปิดเที่ยงอ่ะแต่มาตั้งแต่ 11ถ้าเสาร์อาทิตย์นะควรมาตั้งแต่ 11 โมงแต่วันนี้วันธรรมดาก็เนี่ยก็เริ่มมีหลายโต๊ะละเรามา 11 โมง 10อย่างที่บอกอ่ะเริ่มนะคะเดี๋ยวเปิดไอ้นี่ให้ดูก่อนเลยว่าเมนูแนะนำเขาอันเนี้ยเมนูแนะนำเขาก็จะมีพวกผัดผักบุ้งฝอยไฟแดงผึก130นะคะหมึกน้ำดำ210อันนี้ไม่ได้สั่งนะต้มซุปตีนไก่140 ตำทะเล210ปูไข่ดองก็ตามน้ำหนักแล้วก็จะมีเป็นไข่หมึกกระดองนึ่งมะนาวปูม้าอบวุ้นเส้น310ปลาทูบินนะคะก็คือป้าบอกว่าอะไรนะเป็นปลาทูที่เขาเอามาบ้างแล้วก็ทอดกรอบๆเหรอ
ป้าเดาเอานะไม่รู้กันก็
ปลาทูบินใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> โอเคแล้วก็สั่งอันนี้ไปปลาทูบินแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้สั่งเพราะว่าเห็นในคลิปที่เจ๊เหมยแบบว่าทอดให้ดูแล้วก็มันน่ากินมากแล้วก็มียำมะม่วงเสิร์ฟ
เจ๊เหมยทอดเองเลยเหรอ
ไม่ลูกน้องเขาคลิปเขา หมูกรอบแล้วก็มี
อ๋อหมูกรอบเป็นเมนูแนะนำด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่เห็นคลิปเขานะก็เลยไม่รู้ไม่ได้สั่งกุ้งแชบ๊วยทอดซอสมะขามอันนี้สั่งไปด้วย
อันนี้สั่งไป เดี๋ยวนะผักบุ้งจริงก็น่ากินนะแต่เราสั่งเป็นผักกระเฉดไป
แต่เราสั่งผักกระเฉดเพราะว่าเขาบอกว่าผักกระเฉดเขาก็เด็ดเนี่ยเราสั่งผักกระเฉดไป
อ๋ออันนี้ก็เป็นแนะนำต่อป่ะ
ใช่อันนี้ก็แนะนำกระเฉดนี่คือจำกัดต่อวันด้วยนะเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะเอาผักกระเฉดมาดูในคลิปอ่ะเอามาเป็นรถกระบะเลยอ่ะเต็มรถกระบะเลยแล้วก็หมดทำหมดนั้นเขาบอกว่าวันหนึ่งคือขายเยอะมาก คนที่เด็ดผักกระเฉดจะเด็ดตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มเด็ดผักกระเฉดอย่างเดียว
ไม่ทำอย่างอื่น
ไม่ทำอย่างอื่นแล้วก็ลาออกไปหลายชุดแล้วตามที่เจ๊เหมยบอกเพราะว่าปวดหลังแล้วก็จะมีตำอย่างยำอะไรเงี้ย100 กว่าบาท ตำหอยนางรมอันนี้เขาบอกว่าเด็ดใช่ปะยำหอยแครงอะไรเงี้ยก็ปลาแซลมอนจิจาดปลากระพงทอดซอสมะขามปลาเก๋าราดพริก
เฮ้ยปลาเก๋าราดพริกน่าสนใจ
เมี่ยงหอย น่าสนใจแต่ว่า อันนี้นิวอันนี้ไอเทมใหม่730 บาทก็อันนั้นนี้ก็จะเป็นพวกข้าวผัดต่างๆนะคะแล้วก็มีเนื้อปูก้อนเนื้อปูก้อนนี่ก็อยากกินคือจริงๆแล้ววันนี้มากัน4
อ๋อ
คนนะจะมากัน4 คนสั่งไปแล้ว7 อย่าง
แต่บอกก่อนบ้านเราไม่กินแบบพวก hardcore พวกยำหอยแครงพวกซาซิมิปลาหมึกเลยไม่กินนะ
พวกยำหอยแครง กินไม่เป็น เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ส้มตำอย่างเงี้ยส้มตำก็ไม่ได้สั่งเลยแต่ว่าสั่งโป๊แตกนะอันไหนนะ
อยู่หลังๆเนี่ยโป๊แตกนี้นี่โป๊แตก
โป๊แตกโป๊แตกไม่รู้อยู่ไหน นี่เหรอนี่มันเขียนว่าต้มยำทะเลหม้อไฟนะ
เนี่ยน้ำใสก็คือโป๊แตกนั่นแหละ
อ๋อเหรอ 190
รู้สึกว่าเป็นซีฟู้ดราคาถูกนะ
ใช่ผัดฉ่าทะเลบ้าบ้า
ไม่แพง
เอ้ยผัดผักกระเฉดใส่หมูกรอบก็ได้
อยากกินหลายอย่างมัน ใช่แต่ว่าแปลว่ามันจะถ้าผัดผักใส่หมูกรอบหมูกรอบมันจะนิ่มไง
แต่เราเอาผักกระเฉดเฉยๆ อ๋อ เชื่อแล้วแม่สั่งอะไรไปด้วยว่าปีกไก่ทอดน้ำปลา
ไม่เห็นต้องสงสัยเลย
อ๋อนี่ไงปลาทูบินอ๋อมันมีหลายหน้าอันนี้ก็อยากสั่งนะหอยจ้อมให้กินในของจืดๆเนาะผักกระเฉดไฟแดงอันนี้ที่เขาเด็ดแล้วก็
160
มีตำปลาร้าหอยแครงพวกนี้180เนี่ยดูเมนูเอาแล้วกันมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเราเห็นเขาเขียนหน้าร้านว่าแซ่บจนไตสะเทือน
อ๋อ
แซ่บไตสะเทือนเลยอ่ะ เราก็กลัวมากเลยนะ
เนี่ยหอยแครงเขาแนะนำนะเป็นยำหอยแครงอะไรพวกเนี้ย่
ใช ปลากระพงทอดราดพริกปลาทงน้ำปลาปลากระพงสองหน้า
ปลากระพงจะตัวละประมาณเท่าไหร่365ถึง 3ถึง400
พวกปลา 300-400 ถ้าปลากระพงชมจันทร์จะ400กุ้งกำลังทอดมะขามเอ๊ะทำไมแชบ๊วยแพงกว่าก้ามกรามอีกอะ
แค่บ๊วยแพงกว่าก้ามกรามก็มีหลายไซส์ไงคุณแม่ไซส์ใหญ่ไปถึงกุ้งแม่น้ำมันก็แพง
เหรอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าไซส์เล็กก็ถูก
โลละ610
กุ้งก้ามกรามใช่ไหม
ใช่กำกามก็จะเป็นพวกแซลมอน อันนี้เราไม่ได้กินเลยแซลมอนแบบพวกยำแซลมอนแซลมอนดองแช่ซีอิ๊วอะไรแบบนี้กินไม่เป็นไม่กิน
โอ้มีเมกมีกระเฉดด้วย
ไหน
เนี่ย
อ๋อใช่ อันนี้มีกระเฉดพลากุ้งกุ้งขอดไข่เค็ม ต้มยำกุ้งเผามะพร้าวอ่อนกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้น190เราสั่งอันนี้ที่เจ๊เหมยถือหมึกผัดไข่เค็มนะคะ แล้ว
190
190 บาท แล้วก็นอกนั้นก็จะมีพวกยำแมงกะพรุนแมงกะพรุนน้ำมันงาอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็มีซาซิมิด้วย มีหมึกกล้วยหมึกกล้วยเขาก็ทำเป็นซาซิมิประมาณนี้ สั่งไปแล้ว7อย่าง เดี๋ยวรอดูกัน นั่งรอไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้เป็นเวลา 11:30มั้ง
นะให้ดู
11:30
จริงๆแม่มา11:30ก็ได้
ใช่ อะไร
ถ้าไม่ดูดีๆนะ
65ต่อขีด ใช่หมึกปลาหมึกหมึกหอมย่างอ่ะเขาเขียนว่า65ไงแต่ว่ามันจะมีตัวเล็กๆโค้งๆข้างล่างว่าต่อขีด
อะไรคะ เมืองหอมมาแพงนะ
ใช่
เมืองหอมมาแพง
พอเที่ยงตรงปุ๊บก็คือเสิร์ฟเลยจริงๆเสิร์ฟเที่ยงตรงเลย
เฮ้ยเก๋อ่ะเสิร์ฟเที่ยงตรง
ใช
แอบ่ ทำก่อนนี่อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ผักกระเฉดผัดผักกระเฉดนะคะ
หน้าตาดี
น่าจะดีอันเนี้ย160 บาท
เขาบอกว่าเขาจะเด็ดยอดอ่อนๆเท่านั้นถูกไหม
ใช่ ใช้ยอดอ่อนแบบว่า
แล้วเขาเลือกต้นที่ยาวใช่ไหมยาวอวบ
ใช่ อ๋อใช่แห้งๆแห้งๆแกรนๆไม่เอา มันจะไม่อร่อย
แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือปลากระพงทอดราดน้ำปลาก็จะมีน้ำปลามาให้แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ มีน้ำ
แล้ว
มองเห็นไหม
ก็มียำมะม่วงด้วย
น้ำปลาแล้วก็ยำมะม่วงเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้ เสิร์ฟมาแบบนี้ค่ะ
ที่เห็นก็คือแห้ง
ดูแห้งกรอบใช่
แห้งฟู
แล้วก็อันนี้ถัดมาจะเป็นปลาทูบินก็คือเอาปลาทูเนี่ยแหละ แล้วก็มาทอดกรอบแบบว่า บางๆเนื้อออกมาก่อน
กินได้ทั้งก้างเลย
มีน้ำปลาเหมือนกัน แล้วก็อันนี้โป๊ะแตกทะเล ตอนนี้เราสั่งไป7อย่างมาแล้ว4อย่างโป๊ะแตกนะคะ ก็จะมีเป็นกุ้งหมึกแล้วมีอะไรอีกเห็ดอุ้ยหมึกแบบตัวใหญ่นะดูดิ
โอ้
หมึกใหญ่กุ้งก็น่ากินดูดิกุ้งก็ตัวไม่น้อยนะดูดิ
เออ
กุ้งตัวใหญ่ใช้ได้
อันนี้เท่าไหร่นะ200ใช่ไหม 210
จำไม่ได้ 210แล้วเพื่อนเรากรี๊ดเลยเพื่อนเราบอกว่าถูกมากแล้วก็อันนี้ หอยแมงภู่ แล้วก็มีอะไรอีกคะเดี๋ยว คุยดูก่อนนะ น่าจะประมาณนี้อุ้ยหอยมีหลายตัวป๊าป๊า วิกุ้งตัวนี้ตัวใหญ่มากป๊าดูดิ
อืม
ใช้ได้อยู่
กุ้งตัวใหญ่จริงอ่ะแม่ตักกุ้งขึ้นมาสิอันนี้คือเทียบกับช้อน นี่ช้อนกินข้าวแบบนี้
ยายนี่ไงเอามาเลยดีกว่า ตักมาเลยกุ้งหมึก เราไม่กินหอย
เออโต๊ะมันเล็กไปหน่อยไหมคุณแม่
ตัวเล็กมากแต่มันไม่ทันละเพราะว่าเรานั่งไปแล้วมีพวกผักต่างๆเยอะมาก ตอนนี้อย่าสงสัยว่าเพื่อนเราหายไปไหนเพราะว่าเพื่อนคนหนึ่งหลงทางอยู่แล้วเพื่อนอีกคนก็พยายามไปรับ <laughs> เดี๋ยวนะคะ โอเคป๊าป๊าเอาอะไรคะ
เขาใส่นี่มากเลยเองเยอะมากเลยผักชีลาวใช่ไหม่
ใช ป๊าเอาอะไรบ้าง
กลิ่นหอมมากก็เอาหมดเลยครับไม่เอาหอยอ่ะ
หอย หมึก เอาไม่เอาหอยแมงภู่เหรอ
อืม
กินยัง
กินแล้ว รสชาติจัดจ้านมาก
จัดจ้านมากสดน้ำเปล่าๆไม่ได้เรานะแต่ปลาสดได้ไหม
ได้ คือโป๊แตกแบบเนี้ยเห็นหน้าตาเนี่ยมันควรจะเชงเชงจืดๆใช่ไหมแล้วก็แต่เนี้ยคือออกเค็มเลย
แต่ว่า จัดจ้านมากเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวเค็มใช่ป่ะ
อืม
ใครชอบจัดจ้านนี่คือถูกใจเลยอ่ะเราต้องกินกับข้าวอ่ะเพราะว่ากินเฉยๆน่าจะไม่รอด
ออกเค็มออกเค็ม
ขอบคุณค่ะ กินกับข้าวโอเคกินเฉยๆไม่ได้ ปลาหมึกดีมาก
โอ้กุ้งหั่นไปนี่คือเนื้อเด้งมากอะกุ้ง
จะบอกว่าปลาหมึกก็สดเมื่อกี้ป้ากินปลาหมึกยัง
อย่าง
ปลาหมึกในโป๊แตกอ่ะปลาหมึกสดมากปลาหมึกดีมากโหอยากกินแบบไอ้นี่เลยอ่ะแบบพวกหมึกเผาหมึกอะไรอย่างเงี้ยหมึกดีมาก กุ้งก็ดูสดมากนะคะ กุ้งก็ดี
โอ้โหกุ้งแบบสุดยอดมากกุ้งคือเนื้อดีมากสด
กุ้งสด
เป็นน่าเป็นชาบวยด้วยกุ้งในเนี้ยไม่เป็นกุ้งขาวนะ
มาอีกแล้วอันนี้ก็คือปีกไก่ทอดน้ำปลา <laughs> ของโปรดแม่นะไม่เผ็ดแน่นอน
แล้วก็อันนี้
แล้วก็ดูดีอันนี้หมึกผัดไข่เค็มชิมอะไรก่อนดีอ่ะ ชิมหมึกผัดไข่เค็มก่อนแล้วกันนะเพราะว่าดูน่าจะดีมาก
น้ำฉ่ำมาก
น้ำฉ่ำมาก โอ้โห น้ำมันเป็นแบบข้นๆเลยอ่ะกินกับข้าวป่ะ เนี่ยกินหมึกก่อนแล้วกัน อย่างสุดท้ายกุ้งทอดราดซอสมะขามจานใหญ่มากจานนี้เท่าไหร่นะ
อืม
จำได้ไหม
เอ อ 400
จานใหญ่อ่ะ จานใหญ่อยู่ก็คือเนี่ยเพื่อนไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่มแล้วล่ะเราว่าพอแล้ว
อ่ะแม่กินปลาหมึกก็เป็นไงนะ
ว่าปลาหมึกดีมากเมื่อกี้แบบพอดีกินอยู่ใช่ไหมแล้วเขาแบบมาเสิร์ฟพอดีเนี่ยคือแบบว่าซอสมันอะเข้มข้นมากแล้วมันอร่อยซอสมันอร่อยแล้วปลาหมึกคือสดคือปลาหมึกก็เลยดีมากอร่อยมากกินอีกอันหนึ่งเลยแล้วกัน ดีมากในหมึกนี้ก็จะมีเป็นพริกหวานพริกแดงแล้วก็ ผักมีหอมด้วยมั้งใช่ไหมอ๋อมีหอมใหญ่ด้วยค่ะ มาลองชิมเลยคือรสชาติแบบ เนี่ยแหละไข่เค็มไข่เค็มอ่ะแบบ
ให้ซอสเยอะมาก
เป็นหมึกหมักไข่เค็มที่ถูกต้อง <laughs> เขาเรียกว่า ซอสมันเข้มข้นแล้วมันไข่เค็มอ่ะได้ความเป็นไข่เค็มจริงๆอ่ะ
อืม กี่คะแนน
ให้10 คะแนนเลยปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อืม10เลยนะเป็นหมึกกระเทียมที่อร่อย
ปลาหมึกผัดไข่เค็มดีมากตอนแรกจะไม่สั่งแล้วเพื่อนอยากกินใช่ไหม อร่อยมากเราไปกินหมึกไข่เค็มร้านอื่นบางทีแบบว่ามันจะ ยังไงดี
ก็ซอสน้อยก็จืด
ซอสน้อยแต่เนี่ยซอสเยอะเข้มข้น
แล้วก็บางร้านเนี่ยบอกก่อนว่าปลาหมึกเนี่ยมันจะตัวเล็กเราไม่สด แต่เนี่ยเนื้อหมึกดีมากเห็นป่ะ
อันนี้คือเนื้อหมึกชนะแล้วเดี๋ยวดูเนื้อหมึกอันนี้นะคะใหญ่มากใช่เดี๋ยวนะคะ
ไม่เหนียวเลย ใหญ่นุ่มไม่กันนะโป๊กแตก
เราไม่รู้ว่าโป๊แตกเป็นไงปกติเราไม่เคยกินอ่ะปลาให้ยังไงอ่ะเราไม่รู้แต่ว่า
อืม
เนื้อสัตว์ในโป๊ะแตกดีมาก
ดีมาก คือเรียกว่าซีฟู้ดเขาดีจริง
ซีฟู้ดเขาดีจริง
แต่โป๊แตกปลาว่ามันเค็มไป
หมึกสด มันเค็มไปเหรอ
มันรสจัดไปสำหรับปลา
สำหรับเราก็รสจัดอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราไม่ไหวแบบนี้แต่ขนาดปลาเนี่ยกินรสจัดแล้วปลาก็ยังว่าเค็ม้
เออ ปลาให เก้ากัน
ไอ้ก้าว
แล้วเมื่อกี้ปลาเอากุ้งมาจิ้มซีฟู้ดจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีมากเลยใช่ไหม
จะเป็นแบบข้นๆอย่างเงี้ย
ก็คือเนื้อสัตว์เขาว่าดีจริงๆปูหมึกกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาไก่ก่อนนะ
อ่ะในนี้มาไก่ไม่ซีฟู้ดนะจะเป็นยังไง
แต่ขนาดแบบว่าชุบแป้งนี่นะที่ฟูๆหน่อย น่าจะกรอบ
อร่อย อร่อยอร่อย
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติก็กลางๆอ่ะแต่จริงๆจริงๆมีร้านในใจที่อร่อยกว่านี้ แต่อันนี้ก็โอเค
อืม ได้กี่คะแนน
ให้9แล้วกันแต่ก็อร่อยนะ
แป้งตัวเนี้ยกรอบที่ป้ากินนะแต่ว่าเนื้อไก่ข้างในอ่ะจืด จะไม่ได้หมักเข้าเนื้อไปถึงข้างในแต่ก็ถือว่าอร่อยเรียกว่า 9คะแนน
ใช่ ยังไม่เข้าเนื้อมากใช่ ถือว่าอร่อยเลย ให้9ให้9ปลากระพงเดี๋ยวนะ
เราจะไม่ราดน้ำปลาไปนะ
ใช่เพราะว่ารอเพื่อน <laughs> เพื่อนใกล้มาถึงแล้ว
แต่ความกรอบเนี่ยอาจจะสู้ร้านแบบเจริญไม่ได้นะ
แหลมเจริญธนาเลิศอยู่แล้วอ่ะ อันนี้แล้วเอาน้ำปลาเอาอันนี้ตักได้ไหมได้แหละเนาะ
ได้
แล้วก็ยำมะม่วงยำมะม่วงมีช้อนกลางไหมคะ
มีครับ
เดี๋ยวเอาแบบยำไม่ใส่ยำมะม่วงดูก่อนนะ อ๋อมาแล้ว
เพื่อนมาแล้ว
ตบมือ อ่ะปลากระพงทอดราดน้ำปลา กรอบมาก ปลากรอบมาก
เหรอ
แต่ว่ามัน
รสชาติน้ำปลาล่ะ
รสชาติน้ำปลามันก็แบบ เดี๋ยวนะ เราชอบแหลมเจริญมากกว่า
เหรออันนี้ได้กี่คะแนน
ให้9แล้วกัน
9เหรอ
ให้9
มีกินก็สั่ง
ไม่ได้สั่งเงินหมดแล้วสั่งแค่นี้
แต่มันเป็นอะไรที่ the must เลยนะ
เหรออยากชิมไหมล่ะ ถึงก็สั่งเลยสั่งเลยปลากระพงให้
สู้ร้านแหนมเจริญไม่ได้น่ะค่วามกรอบอะนะ
ใช แต่ว่าก็ถือว่ากรอบแล้วก็อร่อยแหละแต่ว่าแหลมเจริญแบบชนะเลิศไง
ให้9
ให้9ให้9
แม่กินเนี่ยปลาทูบิน
ปลาทูบินยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ปลาทูบินต้องกิน
นี่ไงปลาทูบินปลาทูบินนี่คือหยิบมาเลยแล้วกันนะคะ
แต่ให้ปลาขึ้นตัวอ๋อแม่กินกั้งเลยลองตีก็บอกกินกั้งได้
ใช่ จิ้มลงไปเลยจิ้มน้ำปลา
บอกว่ากินได้ทั้งหัวเลย
กินหมดเลยกรอบมาก
ต้องราดน้ำป่ะ
ราดเลยรอแกมาเลยไม่กล้าราดเหมือนกันราดไปเลย เอาเทไปเลยก็ได้นะตีไม่เป็นไร นี่ปลาทูบินคือปลาเขาจะแบบปลาทูอ่ะ
กินได้เลยเหรอก้างก็กิน
ก้างก็คือกินเข้าไปเลย
ราดน้ำกัน
หางเหิงแต่ก้างตรงนี้ดูใหญ่ไปหน่อยเอาออกนิดนึงก็ได้ อ่ะให้ปลา เอาจิ้มน้ำปลาไหม
มาจิ้ม
เป็นไง อร่อยนะ
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
น้องครับ
ชอบมากกว่าปลากระพง
เออชอบมากกว่าปลากระพง
เอาปลาหมึกดำ สั่งยังไง
ปลาหมึกน้ำดำเพิ่ม อ่ะ
เอาไฟแดง
<laughs> อีกสองอย่างมาต้องเอาไว้บนตักนะ
ปลาทูปินปลาให้10เลยปลาชอบ
มันกินอร่อยมากเนาะมันกรอบทั้งตัวเลย
ปีกไก่เป็นไง
อะไรนะ
ปีกไก่เป็นไง
ปีกไก่ก็อร่อยใช้ได้เลย
อันนี้อะไร
ปีกไก่ทอด ปลาทูบินเนี่ยเขาบอกว่ากินหน้ามันได้ด้วยใช่ป่ะหัว
อืมมา
ให้ปลากินแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่อยากกินหัวมัน
ชิมหน่อย
มันน่ากลัวไปนิดนึง
อืมอร่อย
เนี่ยอ่ะก้างเกิ้งอะไรเนี่ยกินได้หมดอ่ะให้ปลาไปหมดเลยตรงหัวมันน่ากลัวไปนิดนึงจิ้มให้ก่อนนะ ปลาระวังมันแทงปาก มันกรอบมากเลยอ่ะปลาทูบินอ่ะ
นี่ปลาใส่จิ้มซีฟู้ดด้วย
เลิศอ่ะ เหรอ
จิ้มซีฟู้ดเขาอร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยนี่ไงอยู่นั่นอยู่นั่น เราควรเอาน้ำปลาราดลงไปหมดเลยมะ เอามะเนาะ ได้เลยนะ จะได้แบบว่าเข้าเนื้อไป ปลาทูบินด้วย นี่ปลาทูบินอร่อยมากสิ
อืมกรอบอร่อย
อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อน
ชิมผักกระเฉดให้แม่ไม่กินเลยนะ
ไม่เลยผักกระเฉด กินไม่เป็น
ก็อร่อยนะ เค็มไปเหรอ
อะไร
หมอเค็มไหม
อ๋อพี่บอกว่าเค็มแต่เราว่าก็โอเคแบบว่ามันรสจัดไปสำหรับเราอ่ะ
ผักกระเฉดอะตัวผักอะดีอ่อน ผัดดีแต่ป้าว่ารสมันเค็มไปหน่อย
ผักดี รสชาติจัดใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวให้เพื่อนด้วยเพราะว่าวันนี้มาหลายคนเผื่อถามความคิดเห็นหลายคน โป๊แตกอ่ะเพื่อนบอกอร่อยเลยแต่ป้าจะบอกว่าเค็มไป
อืมป้าว่าเค็มไป
กระเฉดเป็นไง
อร่อยอ่ะ
เพื่อนบอกอร่อย
เค็มไหมก็ถือว่าโอเคอ่ะ เดียว
ต่อไปนะคะจะชิมกุ้งอุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
อันนี้แชบ๊วยนะใช่ป่ะแชบ๊วยซอสมะขาม
แม่ตัดหัวมา
ส่วนหัวให้ป๋าไป กินคนละครึ่งอ่ะป๋าเอาท่อนหัวไป
ฮะเอาครึ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่มันมีกระเทียมเจียวอะไรไม่รู้ด้วยเราไม่กินอ่ะหอมเจียวหรือกระเทียมเจียวไม่รู้ ชิมอะไรนะ เปรี้ยวอ่ะ รสจัด รสชาติจัดจ้านมาก
โอ้
กุ้งดี
แต่ว่าเค็มไป
อะไรเค็มไปเหรอเอาอีกแล้ว
รสมันจัดไป
เค็มทุกอย่าง
เออป้าบอกว่าเค็มทุกอย่างเลยเราว่าไม่เค็มเราว่ามันเปรี้ยวๆรสมันจัด
อืม เหรอ
ข้าวเขาต้องกินกับข้าวนะมันไม่รู้มันจัดไป
อืมก็คือโดยรวมอาหารรสจัดทุกอย่าง รสเข้มข้นมาก
คน เข้มข้น
แม่กินคนทุกอย่างไหม
ครบแล้ว
ชอบอะไรที่สุดฮะ
ชอบอะไรที่สุดใช่ป่ะเดี๋ยวนะ
ยังไม่ครบยังสั่งเพิ่มมา
อ๋อยังไม่ได้กินหมึกน้ำดำกับอะไรนะ
ผักบุ้งฝอย
กับบุ้งฝอยแต่ตอนนี้ที่ชอบแบบโดดเด่นเลยคือหมึกผัดไข่เค็ม
ใช่ใช่ปลาให้หมึกไข่เค็ม
หมึกไข่เค็มโดดเด่นแล้วก็
คือปลาหมึกเนื้อดีมาก
แล้วส่วนอย่างอื่นเนี่ยคือวัตถุดิบดีทุกอย่างอ่ะแบบว่ากุ้งหมึกปลาแบบสดสดมากปลานี่คือสดมาก แล้วก็ปลาทูบิน
เออปลาทูบินใช่
นี่ไงเรานั่งโอเชียนวิวตีบอก
จากฟาร์ม โอเชียนวิว
ข้างๆเป็นบ่อ
เอามาจากไอ้นี่เลย
หมึกน้ำดำมาแล้วค่ะมาอย่างรวดเร็วมาก อันนี้เป็นเหมือนเมนูที่เป็น signature ของเขาด้วยนะ
บางวันถ้ามาช้าไม่ได้กิน
อ๋อหมดนี่
หมด
คือเพื่อนน่ะศึกษาข้อมูลดูคลิปเขาตลอดแล้วรู้ว่าต้องสั่งอะไรอะไรเงี้ยแล้วโทษทีตอนนี้นะคะเป็นเวลา
โอ้มันไม่อยู่
เดี๋ยวดูก่อนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคือร้านเต็มแบบเต็มแน่นมากแล้วแบบ มีคนนั่งรอคิวด้วยคือถ้าเรามาเที่ยงหรือเที่ยงกว่าเราจะต้องรอคิวละแต่ตอนนี้เรามาที่เสียมลงกะคือยังโล่งๆโอ้วันนี้วันธรรมดากลางวันเนี่ยคนแน่นปักเลยอ่ะ ชิมหมึกน้ำดำ มา ชิมนะคะ กินแล้วปากจะเป็นฟันดำใช่ไหม เอาตัวเล็กๆได้ไหม <laughs> แลดูน่ากลัว อ่ะมัน
เขาบอกว่าของที่เนี่ยจะไม่หวานเพราะหมึกมันตามปกติต้องหวานใช่ไหม
ใช่ปกติเราเคยไปกินที่ศรีราชามันจะหวานเจี๊ยบเลยไง
อันนี้ออกเค็ม
ก็หวานนิดนึง
เป็นไง
อร่อย
หมึกน้ำดำมันต้องหวานนิดนึง
เหรอ
มันไม่ได้หวานมันไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนที่เคยกินไงมันหวานนิดนึงแล้วตัวหมึกมันก็เป็นเนื้อยังเป็นเนื้อหมึกอยู่ปกติหมึกน้ำดำบางทีแบบเนื้อมันจะเหมือนโดนไปเชื่อมมาแล้วอ่ะแต่นี่มัน
อืม
ก็อร่อยอร่อย
เป็นเนื้อหมึกสดอยู่
เนื้อหมึกสดอยู่
ฟังกินดู
เป็นไงคะ
อืมหมึกมีไข่ด้วย
หมึกมีไข่ด้วยเหรอ หมึกดีนะแบบวัตถุดิบดีมากอ่ะเนี้ย
ก็หวานหวานเค็ม
หวานเค็มๆใช่แต่เราเฉยๆนะ เราชอบไอ้หมึกผัดไข่เค็มเมื่อกี้มาก
ๆอืม
นี่เป็น signature อีกหนึ่งเมนูก็คือผักบุ้งผัด ผักบุ้งฝอยผัดอ่ะเป็นผัดเนี่ยผัดไฟแดงเนี่ยใช่ไหมมันก็คือจะเอาผักบุ้งอ่ะไปแบบทำให้เป็นฝอยอันนี้ที่เราเคยเห็นร้านแรกก็คือเจ๊งอเนาะอันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
แพงนะคนจะต้อง
ใช่แพงเพราะว่าค่าทำฝอยอ่ะ อันนี้ก็เทียมเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวจะชิมให้นะคะ ขออนุญาตเขี่ยกระเทียมก่อน <laughs> ชิม ผักบุ้งกรอบแต่ว่าเรารสชาติผัดผักมันหวานไป <laughs> หวานไปปะ
รสชาติผัดผักเขาจะจัดจ้านไปสำหรับเรานะ
เหรอแล้วว่ามันหวานหวานเลยอ่ะ
ถามเพื่อนแต่เพื่อนน่าชอบเพื่อนชอบรสจัดใช่ไหม
แต่ว่าผักกรอบมากเลยอ่ะ
มันนี่อร่อยกว่า
อร่อยไหม
กระเฉดอร่อยกว่าอันนี้หวานไปเนอะหวานไปไหม
หวานกว่าหวานกว่า
หวาน กระเฉดอร่อยกว่าว่าผักบุ้งมันหวานไปหน่อยมีน้องๆคอมเมนต์มาว่าเวลาปลาชิมให้หันกล้องไปทางปลาด้วยจะได้เห็นปลากิน
อืม เออตัวผักอะดีกว่าดีจริงๆกรอบมาก
กรอบมาก
แต่รสชาตินั่นอร่อยกว่าจริง
รสชาติกระเฉดอันดีกว่า
นี่รสมัน
หวาน
หวานแบบเออหวานหวาน
หวานไป กี่คะแนนดีคะให้เพื่อนๆให้แล้วกันเรา อันนี้เต็ม10ให้กี่คะแนน ให้8อันนี้
เออปลากระว่าแปด
ให้ 10ป่ะ อันนี้ให้10อันนี้ให้8โอเค
แม่ให้จานไหนที่หนึ่งฮะ
จานที่หนึ่งก็คือ วันนี้เปลี่ยนใจจากอันเนี้ยตอนแรกให้หมึกไข่เค็มใช่ไหมเปลี่ยนใจเป็นปลาทูบินปลาทูบินที่หนึ่ง
เออ
อันดับสองไข่ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
เหรอ
ปลาทูบินดีมาก
ปลาก็ให้สองจานนี่แหละอันดับหนึ่ง
คือปลาทูบินมันไม่หากินที่อื่นไม่ได้ด้วยอ่ะ
หากินที่อื่นไม่ได้
ไม่มีใครเอาเราเลยนะ
เอาเลย อันไหนอันดับหนึ่งเร็วสี
ผักกระเฉด
ให้ ผัดผักกระเฉดอันดับหนึ่ง
ง่ายไปไหม
จริงเหรอ
ง่ายไปไหม
ไม่เขาก็ของ
ผักกระเฉดอะไม่ค่อยได้กินบ่อยๆ
โอ้เราไม่ได้กลับมาที่ครั้งแรกเราได้กินนะ
ทำกินยากไง
นี่เหรอ อ๋อที่อเมริกาไม่มี
อเมริกาไม่มี
ผักที่หากินยากอยู่เพราะว่ามันแก่ลำบาก
ใช่
ก็อาหารโดยรวมเนี่ยถือว่าวัตถุดิบอะดี
วัตถุดิบดีมาก
รสชาติต้องบอกว่ามันจะจัดจ้านสำหรับคนที่ชอบจัดจ้านนะเออหรือผัดผักกินกับข้าวอะไรเงี้ยน่าจะดีแต่ป้าชอบกินแบบกับเปล่าๆอย่างงี้ไงก็อาจจะรสจัดไป
จัดจ้าน ได้ ป้าเลยรู้สึกว่ารสจัดไป
อย่างปลากระพงเนี่ยก็อร่อยนะแต่ว่ามันจะมีบางร้านที่อร่อยกว่านี้ใช่ไหม
แหลมเจริญใช่แต่ว่าปลาทูบินคือเลิศมาก
เออ กุ้งก็ดีนะกุ้งก็ดีซอสอร่อย
กุ้งดีกุ้งแบบวัตถุดิบดีสดมาก
เออว่าคุณดีจริงด้วย
ค่าเสียหายวันนี้ 2,110 บาทกิน4คนนะคะตกก็คือหัวละ500 บาทเนาะโดยประมาณ ผัดผักกระเฉดไฟแดง160ปลากระพงทอดน้ำปลา365ปลาหมึกผัดไข่เค็ม190กุ้งแชบ๊วยซอสมะขาม410ปลาทูบิน165ปีกไก่130โป๊แตก210ข้าว80ผัดผักบุ้งฝอย130หมึกน้ำดำ210ทั้งหมด 2,110 นะคะ
ไม่บวกบวก
ไม่มีราคานี้เน็ตแล้วไม่มีบวกอะไรอิ่มแล้วค่ะกลับได้ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่านะก็ถ้ายังพอมีโต๊ะแต่เป็นข้างนอกนะวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยก็ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสว่าต้องนั่งห้องแอร์ก็มาได้แต่ว่าถ้าเกิดจะนั่งห้องแอร์ก็อาจจะต้องรอหน่อยอะไร
แต่ไม่แอร์วันนี้บ่ายๆก็ไม่ไหวนะร้อนมาก
ร้อนมากวันนี้ร้อนมาก
เพราะว่าเขาจะเป็นหลังคาแบบเนี้ยน่าจะร้อนอยู่
ร้อนมากวันนี้เป็นแดดแรงด้วยวันนี้ฝนก็ไม่มีวันนี้นะคะก็สรุปว่า
เออ
มากินวัตถุดิบดีกุ้งหมึก ปลาอะไรดีมากปลาทูบินมาต้องสั่งนะคะอร่อยมากจริงๆหมึกไข่เค็ม
เมื่อไข่เค็ม แต่ว่ารสชาติก็จะจัดจ้านมาก
รสชาติจัดจ้านอ่ะอย่างที่เขาบอกว่าแซ่บไตสัน <laughs> โอเค ลากันไปก่อนกับเหมยหมึกเป็นบ๊ายบาย
มาแล้วนะตามคำเรียกร้อง
มาแล้วต้องคำเรียกร้อง